องอาจพงอาจศิวราย โลพิษ นาพ่อ สิบกรกรีดศักดิ์สิทธิ์ ยิ่ง ล้น เนื้อแท่นแผ่น องค์สถิต หงเหิน อยู่ มาดหมาย กรายก่อนพ้น แผ่เพื่อ ของชน พระ พรหมพระคเนศเท้า อาองค์ นักแห่ พระนารายณ์สีกรทรง ขิง เชิญ พร้อมพระนางอุมาคง คาถามัน กับกร ร่วมบรรเลงเพลงเพลิด ศิวะเจ้า จอม พระไทย